สวัสดีครับวันนี้วันที่ เท่าไหร่วะวันนี้วันที่8ตุลาคมใช่ไหม ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะน่าจะ8ตุลาคมวันนี้วันเสาร์นะฮะ นี่ก็ผมอยู่ที่ข้างล่างนะฮะอยู่ที่ ร้านตอนนี้เวลาประมาณ2 ทุ่มกว่านะฮะร้านปิดเรียบร้อยพนักงานอะไรกลับไปเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าตอนนี้แม่ของโจเขาไม่อยู่นะฮะคือวันนี้คือผมเฝ้าร้านกับพี่ปัดแล้วก็พนักงานอีก2คนนะฮะแม่ของโจไม่อยู่ผมก็ เขาไป งานศพเพื่อนที่ไหนสักที่แล้วแต่ไกลนะฮะผมก็เลยอยู่เฝ้าร้านตั้งแต่ตอนประมาณบ่าย 3แล้ว นี่ก็ เขาพวกพนักงานอะไรก็กลับไปเรียบร้อยแล้วนี่ผมสั่งข้าวมาอยู่ผมรอให้เขามาส่งนะฮะข้าวร้าน โอโตริโอโตริโอโตริ โอโตริสั่งข้าวหน้าเนื้อ ผัดซีอิ๊วมั้ง <laughs> จะแบบจำไม่ได้ว่าสั่งอะไรมามันแบบเวลาผมกดไปผมดูรูปผมไม่ค่อยจะจำหรอกว่า ชื่อเมนูที่ผมสั่งมามันคืออะไรนะฮะแต่นั่นแหละฮะนี่ผมก็รอข้าวมาก่อนเมื่อกี้ก็ออกไปซื้อชาลิปตันที่เซเว่นเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ นั่งเล่นคอมไปสักพักนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวก็คงไม่นอนดึกแล้วหรอกเพราะว่า จริงๆแล้วผมรู้สึกง่วงเมื่อคืนถึงนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่า ไม่รู้ทำไมเมื่อคืนมันนอนไม่ค่อยหลับผมก็แปลกใจเหมือนกันแต่นั่นแหละ คืนนี้ผมง่วงก็น่าจะหลับแล้วนะ เดี๋ยวนั่นแหละฮะ